ครับกราบเรียนท่านประธาน สภาผู้แทนราษฎรที่เคารพนะครับ ผมนิยม วิวรรธนดิฐกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่เขตสองพรรคเพื่อไทยครับ ก่อนอื่นก็คงเห็นด้วยนะฮะ ที่จะตั้งคณะกรรมาธิการ วิสามัญ ที่เกี่ยวกับ บุหรี่ไฟฟ้านะครับปกติบุหรี่ไฟฟ้าก็มี ส่วนประกอบอยู่สามส่วนก็คือเป็นแบตเตอรี่แล้วก็อะตอมไมเซอร์นะครับที่ทำให้เกิดไอและความร้อนนะครับและก็น้ำยา ซึ่งถูกทำให้เป็นไอนะครับ คราวนี้ในแง่ของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเราก็คงจะต้อง ดูหลายประเด็นนะครับเอาว่าเป็นประเด็นสุขภาพก่อนก็แล้วกันนะครับ ไม่ว่าบุหรี่ธรรมดาหรือบุหรี่ไฟฟ้า องค์ประกอบสำคัญก็คือนิโคตินนะครับซึ่งนิโคตินนี่แหละนะครับที่เป็นสารเสพติดนะครับ ผลของนิโคตินต่อร่างกายเราเนี่ยนะครับมันก็จะมีหลายอย่างนะครับอย่างเช่นกระตุ้นระบบ ประสาทส่วนกลางนะครับ เพิ่มความดันโลหิตนะครับ เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปอด มะเร็งทางช่องปากหลอดอาหารหรือตับอ่อนนะครับ ทำให้เส้นเลือดตีบอันนี้ชัดเจนนะครับก็จะมีเส้นเลือดตีบในหลาย หลายส่วนนะครับ มันจึงทำให้เกิดโรคเส้นเลือดตีบในหัวใจ เส้นเลือดตีบในสมองนะครับ ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เมื่อสูบบุหรี่ก็มีผลต่อการพัฒนา สมองของเด็กในครรภ์นะครับ ทั้งบุหรี่ทั้งสองแบบก็จะมีนิโคตินเหมือนกันนะครับและตัวนี้ที่ทำให้เป็นยาเสพติดนะครับแต่จริงๆแล้วในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันก็ยังมีสารอื่นอีกนะครับ ตัวที่สำคัญที่ในบุหรี่ไฟฟ้า ก็คือตัวทำละลายนะครับที่เขาเรียกว่าโปรไพลีนไกลคอนนะครับซึ่งเป็นสารประเภทแอลกอฮอล์นะครับไม่มีสีไม่มีกลิ่นและมีรสหวานนะครับจริงๆโปรไพลีนไกลคอนนี่ก็ใช้ในอาหาร ใช้ใน ยาบางชนิดได้นะครับนะฮะแต่ว่าใช้ในการสูบเข้าไปนี่ก็ยัง ไม่ทราบผลต่อร่างกายเช่นกันนะครับ เมื่อเทียบกับบุหรี่ธรรมดาแล้วก็บุหรี่ไฟฟ้า ก็ถือว่าไม่มีการเผาไหม้นะครับก็ใช้อุณหภูมิประมาณสักสามร้อยองศาเซลเซียสในขณะที่บุหรี่ธรรมดาจะใช้หก เจ็ด แปดร้อยหรือเก้าร้อยองศาเซลเซียสซึ่งมีการเผาไหม้นะครับนะนะครับซึ่งก็อาจจะลดความเสี่ยงต่อไอ้พวกน้ำมันดินหรือทา ที่เกิดจากการเผาไหม้นะครับ แต่จริงๆแล้วในสารประกอบที่อยู่ใน บุหรี่ไฟฟ้าก็ยังอีกมากมีอีกมากมายนะครับที่จะเป็นอันตรายได้ไม่แพ้กับบุหรี่ธรรมดานะครับและมีอนุภาคที่ขนาดเล็กอย่างที่ บางท่านได้กล่าวไปแล้วนะครับทำให้เข้าไปสู่ในส่วนลึกของในปอดและเข้าสู่ กระแสโลหิตเราได้เร็วขึ้นนะครับ ทำให้เสพติดไหมอันนี้ก็แน่นอนครับเพราะการเสพติดนี่มันเกิดจากการเสพติดจากนิโคตินนะครับไม่ได้ว่าเป็นบุหรี่ชนิดไหนถ้ามีนิโคตินก็เสพติดเหมือนกันนะครับ และอย่างหนึ่งที่เสพติดได้ง่ายก็คือรูปรูปรสกลิ่นที่แต่งมาแล้วเนี่ยทำให้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นที่นิยมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในเด็กและ เยาวชนนะครับอันนี้ในในในแง่ของ ประเด็นทางสุขภาพนะครับ ก็โดยสรุปแล้วก็ทางการแพทย์ก็ถือว่าบุหรี่ไฟฟ้าก็มี โทษหรือว่ามีอันตรายเท่าๆกับบุหรี่ธรรมดานะครับนะฮะ ส่วนในประเด็นข้อกฎหมายก็มีหลายท่านได้ ได้ได้พูดไปแล้วนะครับเพราะมันในประเทศไทยเราก็ถือเป็นสินค้าต้องห้ามผิดทั้งผู้นำเข้าผู้ขาย ผู้ใช้หรือผู้ครอบครองนะครับแต่ปัจจุบันเราก็ไม่ได้มีกฎหมายที่เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าโดยตรงนะครับแต่ก็จะมีกฎหมายอื่นๆที่ ใช้บังคับอยู่เช่นพรบคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่า ประกาศของกระทรวงพาณิชย์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับพรบศุลกากร สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตราที่ สองสี่หก นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะมีโทษทั้งจำทั้งปรับนะครับมีโทษค่อนข้างจะสูงนะครับ นอกจากนี้เราก็จะมีพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้ามสูบในที่สาธารณะก็มีโทษปรับแต่ปรากฏว่าทุกวันนี้ เกือบไม่ได้บังคับใช้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อประเด็นข้อกฎหมายแต่ว่าเป็นข้อกฎหมายที่อยู่ในกฎหมายฉบับอื่นๆนะครับไม่เป็นกฎหมายโดยตรงโดยเฉพาะสำหรับบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ในประเด็น อื่นนะครับก็ ในแง่ของบริบท ความเป็นจริงดีกว่าครับในประเทศไทยปัจจุบันเราก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีการใช้อย่างแพร่หลาย แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วมากโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง เช่นนักเรียน เด็กเยาวชนนะครับ และมีการนำเสนอออกมาทางโซเชียลค่อนข้างจะเยอะมากนะครับมีการโฆษณาใช้วาทกรรม หลายแบบนะครับอย่างเช่นบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีอันตราย บุหรี่ไฟฟ้าช่วยเลิก บุหรี่ได้เนี่ย แต่ว่ากรมควบคุมโรคและทางการแพทย์ส่วนใหญ่ก็ยืนยันว่ายังไงบุหรี่ไฟฟ้าก็ยังมีอันตรายที่ชัดเจนนะครับ แล้วเราควรจะมีกฎหมาย สำหรับควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าไหมอันนี้ก็ ถ้ามีกฎหมายแล้วก็คือการนำเข้าการขายการครอบครองก็ทำได้ตามตามกฎหมายนะฮะ ก็จะเรียกว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียกันแล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างข้อดีกันแล้วกันนะครับ ก็คือเอาใต้ดินขึ้นมาบนดินอันนี้ ดีครับเนาะ นะครับเพราะว่าลดผลประโยชน์ใต้ดินของผู้ที่เกี่ยวข้อง เช่น เจ้าหน้าที่รัฐ หรือว่าพ่อค้านะครับ รัฐได้ภาษีอันนี้แน่นอนนะครับเก็บภาษีได้นะครับ การมีกฎหมายควบคุม มีการกำหนดโทษชัดเจนก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่อีกอีกด้านหนึ่งก็คือข้อเสียนะครับซึ่งเราก็ ต้องอ่าอ่าต้อง ลองตระหนักดูว่าอันไหนจะดีหรือเสียมากกว่ากันข้อเสียก็อย่างเช่นว่าการใช้กฎหมายการบังคับใช้กฎหมายในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับนะนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่ ทุกท่านก็คงจะทราบดีนะครับกฎหมายรู้สึกว่าจะ ใช้บังคับ ไม่ค่อยได้ผลนะครับเรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่นะครับ เพราะฉะนั้นแม้มีกฎหมายก็ยังเชื่อว่าไม่น่าจะใช้บังคับ ได้จริงนะครับ การมีกฎหมายก็เหมือนกับ ให้นำบุหรี่ไฟฟ้าเข้าประเทศได้หรือว่า ขายได้หรือเสพได้ก็คงจะเป็นการเปิดประตูนะครับเหมือนเป็นการเปิดประตูให้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มีการใช้มากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางก็คือเด็กและเยาวชนนะครับซึ่งจะ รวมทั้งสตรีด้วยนะครับ ก็จะทำให้มีการระบาดอย่างรวดเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ นอกจากนั้น บุหรี่ไฟฟ้าอาจจะไปสู่การพัฒนาในการใช้กับยาเสพติดอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มแอมเฟตามีนไม่ว่าไอซ์หรืออี หรือสารสกัดจากกัญชานะครับอันนี้เป็นไปได้นะครับเพราะว่าการพัฒนาของ เรื่องยาเสพติดนี่ก็ค่อนข้างจะเร็วนะครับ อีกอย่างหนึ่งเชื่อว่าน่าจะเสียรายได้มากกว่านะครับเนื่องจากว่าเราต้องซื้อจากต่างประเทศ อย่างเช่นบุหรี่ปัจจุบันเนี่ยของการยาสูบเนี่ยครับก็สู้บุหรี่ต่างประเทศไม่ได้เพราะฉะนั้น บุหรี่ไฟฟ้า ไม่ว่าทั้งอุปกรณ์ทั้งน้ำยาก็คงจะต้องใช้ของต่างประเทศจะทำให้รัฐ สูญเสียรายได้มากกว่านะครับ แต่ไงก็ตามนะครับก็สนับสนุนให้มีการตั้งกรรมาธิการเพื่อศึกษา เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าส่วนจะทำกฎหมายออกมาในรูปแบบไหนก็คงจะต้องไป ในกรรมาธิการอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานครับผมครับ